สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เรามาอยู่กับการรีวิว ชุดคอสเพลย์คิริโตะจาก จีน ผมไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่ก็เลยต้องสั่งจากจีนมา แต่ก็พอได้เหมือนกันนะครับผม เป็นการรีวิวก่อน ถ้าใครเจอผมในงานคอสเพลย์มิกุที่เป็นงานเกมก็ฝากทักทายผมด้วยนะครับ แต่ มันก็คงยากอะนะ จะไปค่อยๆถ่ายไปทีละเล็กทีละน้อย เป็นงานเปิดตัวครั้งแรก ผมเพิ่งซักมาเสร็จๆหมาดๆเลย นี่คือเสื้อคิริโตะ เอ่อ อันนี้คือเสื้อข้างในนะครับผม ก็ผ้าบางๆนิดหน่อย แต่ก็พอได้ครับผม ก็สมกับราคาดี ส่วนนี่ กางเกงครับผม โอ้โห ขอโทษด้วยนะครับที่ต้องให้เห็นไหมเห็นภาพพอดี เพิ่งซักเสร็จ นี่ ผมอาจจะรีวิวไม่เป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ก็สมกับเป็น ชุดที่ ไม่ราคามันถูกครับ มันก็เลย ผมก็เลยไม่ได้คาดหวังอะไรมาก ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนรูปเต็มให้ดูนะครับผม สายคาดเบล มีถุงมือ แล้วก็สาย ช่วย แล้วก็มีนี่ด้วย เอาง่ายๆครับ คือผมไม่มีอะไรทำคลิปอะ อ๋อ แล้วก็สวัสดีวันเด็ก ย้อนหลังนะครับผม พอดี ผมไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเกี่ยวกับวันเด็กดี เพราะผม ผมเป็นพวกที่จำเรื่องของตัวเองไม่ได้ครับ เป็นไม่ไหว พยายามอยู่ อันนี้เป็นสายรัดข้อมือนะครับผม ที่เป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวจะใส่ให้ดู และนี่ก็จะเป็นสายของ ก็ตามฉบับเขา เดี๋ยวเราจะใส่ให้ดู ไปกันเลย ชุดของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็ ผมให้ดูได้แค่ทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เพราะ มัน ก็ประมาณนี้ เพราะว่า ผมอยู่คนเดียวผมไม่สามารถทำอะไรได้เลยตอนนี้ ถ้าใครเจอผมในชุดนี้ก็ ถ้าใครเจอผมในชุดนี้ในงานมิคุก็ทักทายได้นะครับผม ผมยินดี แล้วผมก็จะมีแจกช็อกโกแลตในงานวาเลนไทน์ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสนับถ้าใครอยากไปเล่นก็สามารถไปได้นะครับ ชุดดูดีแต่ก็สมราคา เอาแล้วนะครับ สำหรับ อ๋อแล้วก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้ผมแค่มารีวิวชุดเฉยๆว่าใส่สบายมาก ขนาดของผมที่ใส่ก็คือ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับผม ก็ตัวผมใหญ่ค่อนข้างใหญ่ประมาณนึง ผมรอดาบอีกทีนึง ถ้าดาบมาเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับผม เป็นชุดเต็มเลย ถ้างั้นคลิปวิดีโอจบลงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะ